นำมาแล้วเด้อเอ้ยกูต้องพุ่งเหลาชาย บึ้มบึ้มบึ้ม โอ้โหมันเปิดเข้ามาดื้อๆเลยเปิดเป็นบ้านมาเลยดูมันทำพุ่งออกกันแล้ว ลุงหนึ่งมาเล่นไงเหรอสอนหน่อยแหมพี่แก๊สไม่ต้องมาทำเป็นเนียนเป็นเด็กแบบไม่รู้อะไรเลยนะ แม่งไปจำใหม่จนช่ำละ จนช่ำเลยช่ำแบบม่วงๆออกม่วงๆทุกเขียวเลยอันนั้นมันช้ำอยู่คนเดียวต้องแก้เองครับมุกไม่มีคนแก้ให้ ดู โบเป็นเฮาอีกแล้วพี่มืดแล้วเนี่ยปัตตานีเฮา เฮ้ยอยู่ริมหาดดูเกมนี้ฆ่าเจสันให้ดูหน่อยฆ่าให้ดูได้ไหมครับได้ถ้ามีทีมอยู่คนเดียวคงลำบากฮะในการสื่อสารกับคนอื่นๆนะว้าว I have a pad I have a battery รอบนี้เจสันมึงร้องไห้แน่กูบอกเลย มึงร้องไห้ไปบอกแม่มึงเจ็บแม่ปุ๊บขาไปบ่ได้เลยแหละ เดี๋ยวต้องแบตเตอรี่ไปก่อนฮะไปฮะ เก็บเร็วเก็บเร็ว อย่าไปกลัวเจสัน วาย มันมองมาบ้านหลังนี้แล้วชิบหายแล้วหนึ่งหนึ่งมันมองมานี่แล้วหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งหน้าหันหน้ามันหันหน้าไปทางนี้หนึ่งชิบหายแล้วมันมาหากูแน่นอนรับประกันได้ เดินผ่านอ้อมบ้านเนี่ยนะมึงนั่นไงนั่นไงนั่นไง กูว่าแล้วกูว่าแล้วฮ่าพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวมาเอานะครับแบตเตอรี่รอแป๊บเดี๋ยวพี่ไม่เอารอแป๊บหนึ่งไปแล้วไปอยู่กับอยู่กูไปอยู่บ้านอะไรนี่เป็นแต่ยากแค่ยังนี่ ล็อกระบบประตูบื้อไปผู้ท่านบ้าเผยเสยบื้อผู้แรกพ่อบื้อ ตามเขามาดิตัวเองตามมาแน่ใจมึงตามกูมามึงกล้าตามไหมมึงกล้าฆ่าไหมเดี๋ยวกูตายมึงดูฮะ เดี๋ยวมึงเจอกระโพกใส่หน้าเดี๋ยวมึงเดี๋ยวสเปรย์ come on man กูมาสองรอบกูยังไม่เจอสเปรย์สักกระป๋องเลย มี shop ขายป่ะครับผม เอ้ยจะสิได้ไหม มันมาหาผมอีกแล้ว มันกลับมาแล้วไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อไปแล้วเด้อ นำมาแล้วเด้อเอ้ยกูต้องพุ่งเหลาชาย บึ้มบึ้มบึ้ม โอ้โหมันเปิดเข้ามาดื้อๆเลยเปิดเป็นบ้านมาเลยดูมันทำพุ่งออกกันแล้ว โอ้ดูมันเปิดเป็นประตูบ้านมาเลยดูมันทำ โอ้ยมันเป็นบ้านเจ้าของก็เปิดไปว่าเคาะประตูจักเถื่อมึงถามก่อนเลยมีใครอยู่ไหมครับมึงถามกูก่อนก็ได้ เปิดให้ดีๆหรอกผู้เล่น มึงกล้าฆ่าก็ไม่กูจะตายมึงดู ว้าย เอาดิเดี๋ยวมาทำไปเดี๋ยวเบิ้ง ถือกระโพกไปนะจักได้ถือกระโพกไปนะ เอาอ่ะเอามันเอาอ่ะมันเอากูมันเอาคักเอาทักก่อนเนี่ยอาวุธด้วยใส่อาวุธ ฮัลโหล ฮัลโหลอาวุธอาวุธเฮ้อาวุธอาวุธอาวุธโอ้ย ผมซ่อนก่อนนะผมซ่อนก่อนซ่อนหลังประตูแป๊บนึง เขาเรียกว่าจูกเว้ย ไม่เห็นกูอีก ไม่เห็นกูอีก โอ้ยไป
Oh my god.
มีแบตเตอรี่แล้วนี่ไงกูเจอแล้วกูไปแล้วกูจะเอาซ่อมรถนะผม เอาไปรถกลับที่รถกลับรถ โอ้ยมันมีแถบ ไม่โดนเว้ย <laughs> เอฟอร์เรชั่นครับผมเอาเดี๋ยวกดเลยเดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงน้องๆนะ เราสิว่าคุณมากครับผมดีลุงช่วงนี้ทำการบ้านเยอะเลยไม่ได้มาดูขอโทษไม่เป็นไรครับคุณมากแต่ฟอร์เรชั่น50 บาทครับเอ้าเกือบกดประทัน ทุกคนเสร็จแล้วทุกคน
There. Got it.
เรียบร้อย มันต้องมีสักหลังนี่ จริงๆผมต้องเป็นคนขับบอกเลยบอกไหนมึงเพิ่งสตาร์ทขาแล้วค่ะเฮ้ยทำไมสตาร์ทขาแล้วมันชี้กูอย่างนี้ล่ะฮะเอาชิบหายเต็มคันปะเนี่ยรถเต็มปะเนี่ยเต็มหายแล้วมึง เฮ้ยใครได้ขึ้นบ้างทุกคน เอาโอ้โหโอ้โหปะทะกันอยู่ สตาร์ทรถเร็วสตาร์ทรถ สตาร์ทรถ สตาร์ทรถเอ้ยเอาให้โดนไปแล้วโดนบีบคอแล้วตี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  ตีเพื่อนถอยไปสตาร์ทเลยเพื่อนสตาร์ทเลย ตี ตี
Fixed it. I'm out of here.
ตี สตาร์ทแล้วออกมา เอาเดี๋ยวโอ้โหดูมัน มึงจะสตาร์ทได้
Be happening.
ยิงมันยิงมันยิงมันยิงโดนเพื่อนได้มึงกูหลบกับซีทีก็สูนมึงเลย
Fuck you!
Fuck you ตีมันเอามึง สตาร์ทรถแล้วใครขับรถเก่งสตาร์ทดูดิ มึงขึ้นหลังทำไมเราโอ้ยจะขึ้นข้างหน้าเจ๊ ใครขับกูขับใช่ไหมชัวร์ไม่ได้กูใช่ไหมเอากูก็ได้มากูเองมากูเองมาทุกคนไว้ใจกูได้เลยกูขับเองกูเองกูโดนแล้ว ตีมันตีมันทุกคนตีมันทุกคนทุกคนตีมันดูดิตีมันนั่นแหละดีมาก อาวุธมาอาวุธมาเอาวะเอาวะเอาวะเอาดิเอาดิมึงทำอะไรมึงทำอะไร เจสัน ตีไปดิ ตีไปดิถอยก่อนถอยก่อนไม่มีกูมีสเปรย์เอาไว้ จาวิทยิงให้มัน stun ทีจาวิท stun นานๆจาวิทยิงทีมึงไปไหนจาวิท ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนเดี๋ยวนี้ เอ้ยเอาแล้วสตาร์ทรถสตาร์ทรถขึ้นตอนนี้เลยสตาร์ทรถอยู่นี่สตาร์ทนานอยู่เร็วเร็ว เร็ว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 จาวิทจาวิทเร็ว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  ไป
Holy shit, it started!
ไปเลยไปเล ยสลักอะสลักเลยเอามาแล้วมึงมาแล้วชิบหายแล้วมึงชิบหายแล้วมึงเอ้ยถอยถอยยาว ถอยไปเพื่อนถอยไป ไปยาวๆตามถนนไปเลยเพื่อนเอาป่ะเอาป่ะมันบ้ามันบ้าดักเฮ้ยเฮ้ยที่ไหนวะที่ไหนวะ ดักหลังเหรอ ไปหน้า ไปหน้าแล้วไง มันทางตันนะเพื่อนนะ ฮัลโหล ฮัลโหลไปทางไหน มันเต็มแล้วไปรับเพื่อนไม่ได้ ไปเลยเพื่อนมันเต็มแล้ว
Please.
โอ้โห จาวิทมึงเด้อมึงลงไปเคลียร์กับมันเลย
No!
อะไรอะไรอะไรกูขับเองดีกว่าไป สตาร์ทเลยพี่เราพี่วาดธนกิจพี่วาดสตาร์ทเดี๋ยวนี้พี่วาด เอ้านอนไปแล้วโอเคมึงจะยิงทำไมกูยิงแล้วขึ้นรถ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 ขับมึงจะลงทำไมล่ะมึงก็กลับไปดิมึงไม่กลับเหรอ ขึ้นบ้าน เอาทิ้งเพื่อนทิ้งเพื่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนจะไม่ขึ้นเลย เอาละมึงเอาแล้วเพื่อนจะไม่ขึ้นมึงพากูมาตายกูลงแล้วกูลงแล้วใช่ไหม เอาละมึงเอาละมึงเอาละมึงเดี๋ยวนะ เอ้ย เอ้ย ตายแล้วเพื่อนขึ้นเลยขับเลยจาวิทจาวิทมึงต้องขับเลยจาวิท สตาร์ทเดี๋ยวนี้จาวิทเร็ว จาวิทด่วน now now
It worked. It actually
โอ้โห รถคันนี้มันทนจังเลยทุบหลายรอบแล้วแม่งจะขับได้อีก
Help! Oh God!
อะไรเรากูขับเองมาดิ กูขับเองโอ้ยมึงขับจะเอามึงขับโอเคเร็วๆ come on man now เลยเร็วๆเดี๋ยวนี้เลยเร็วๆสตาร์ทมันนอนอยู่เร็วๆ come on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 
Holy shit! It started!
go go go
杰森，杰森，你过来杀了我吧！杰森，杰森，真的，你过来杀了我吧！杰森，
ไปเลยไปเลยไปเลยมึงโอ้ยมึงก็มาไปเนาะพี่น้องเนาะโอ้ตายแล้วอาวุธกูแตกมาเลยนะมึงเนี่ย
杰森。
กูต้องไปหาอาวุธก่อนเอาเฮ้ยเอาเดี๋ยวกูตายเดี๋ยว ไม่นะไม่นะโอ้ยโอ้ยตายแล้วค่ะ
Okay, all set.
มันไปแล้วบักจาวิท จาวิทมึงทิ้งกูแล้วมึงจะจอดทำไมมึงจะมาก็มาเลยติโอ้ย
Hello，杰森，我操！
เมื่อกี้มึงจอดเพราะว่านี่เสียงผู้หญิงใช่ไหม มึงบอกกูมาดีๆ เนี่ยมึงออกนี่เลี้ยวซ้ายกูรอดแล้วเนี่ย โอ้ดูศพกูจมดินด้วยมึงดูสิ เพื่อนยืนนิ่งเลยครับ ตายครับผมเอาแล้วให้ฆ่าครับผมเอาแล้วโอ้ยผ่านมามีแต่ศพเพื่อนมึงเอ้ยจาวิทมึงเอาแล้วมึงเอาอันไหนนั่นไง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  คนนี้น่าจะบักฮะแล้วเจสันบอกทำอะไรไม่ยอมไปไหนเหรอไอ้หนู บักเหรอไหนดูสิบักใช่ไหมบักใช่ไหม ไหนมันนี่บักกับเราเหรอ ไหนเอาตรงหน้าต่างกันแล้วกันหรือประตู ไปไหนไปไหน เอาที่ไหนดี เอาทีป่ะ เขาไม่ได้บักครับผมเขาแกล้งบักจ้าเอาว่ะดินดีดินดีโอ้สาย stealth สายนิ่งเอ้ยเนียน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 เว้ยเนียนเว้ยเนียนเว้ยเอาว่ะเอาว่ะ เข้ามามีไฟอ่ะจุกจุกจุกตัวไฟไปก่อนนาทีเดียว อย่าดวนอย่าดวนโอ้โหดวนแล้วง้างชายอย่างงี้ก็ไม่รอดสิฮะ เรียบร้อยหน้าต่างแล้วกูว่าปิวหน้าต่างแล้ว อุ้ยโดนอู้
It's all done now, Jason. Your job is through.
มันดีแบบนี้สนุกดี ฮะ
Return to Mommy.